สร้างศรัทธามุ่งมั่นอันแน่วแน่ สร้างแก่นแท้ความจริงสิ่งยิ่งใหญ่ สร้างรากฐานจุดยืนขึ้นกลางใจ สร้างพลังไฟอัจฉริยะในตัวตน จากความมุ่งมั่นของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร โรงเรียนแม่ริมวิทยาคมทุกคน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสำเร็จไกรพันธ์ ที่ต้องการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียน ให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก สู่การเป็น Smart School สถานศึกษาที่บ่มเพาะผู้เรียนให้เป็น Smart Citizen ผู้นำที่มีคุณภาพ มีสมรรถนะเพียงพอต่อการดำรงชีวิตใน Smart City โลกแห่งอนาคตที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จากเป้าหมายข้างต้น โรงเรียนแม่ริมวิทยาคมจึงมีการปรับเปลี่ยนในทุกมิติ ทั้งด้านอาคาร สถานที่ มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อม ภูมิทัศน์ ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับหลักสูตร และพร้อมที่จะบ่มเพาะผู้เรียนทุกคน ทางด้านวิชาการได้มีการปรับกระบวนการบ่มเพาะผู้เรียนเป็น K Knowledge S Skill และ A Assessment เพื่อให้นักเรียนเกิดสมรรถนะผู้เรียนโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมทั้ง เจ็ด ด้าน ดังนี้ หนึ่ง สมรรถนะการบริหารจัดการตนเอง ประกอบด้วย การเห็นคุณค่าในตนเอง มีเป้าหมายในชีวิต การจัดการอารมณ์และความเครียด การจัดการปัญหา และภาวะวิกฤต สอง สมรรถนะการสื่อสารและสืบสานภาษา ประกอบด้วย ความสามารถในการรับและส่งสาร ความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ ความคิดของตนเอง การแลกเปลี่ยน สนทนา การโต้แย้งในประเด็นสำคัญ การอธิบายปรากฏการณ์ การสืบสาน การเรียนรู้ภาษา และการสร้างความบันเทิงและสุนทรียภาพจากภาษา สาม สมรรถนะการใช้และประยุกต์ทางเทคโนโลยีประกอบด้วย การสืบเสาะหาความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี กระบวนการออกแบบทางวิศวกรรม และความฉลาดทางดิจิทัล สี่ สมรรถนะการรวมพลังทำงานเป็นทีมประกอบด้วย การเป็นสมาชิกทีมที่ดี และมีภาวะผู้นำ การทำงานแบบร่วมมือ รวมพลังอย่างเป็นระบบ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และการจัดการความขัดแย้ง ห้า สมรรถนะการคิดขั้นสูงประกอบด้วย การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การคิดเชิงระบบ การคิดสร้างสรรค์ การคิดแก้ปัญหา การคิดเชื่อมโยง และการให้เหตุผล หก สมรรถนะการเป็นพลเมืองมรว ประกอบด้วย การรู้และเคารพสิทธิ ความรับผิดชอบต่อบทบาทหน้าที่ การมีส่วนร่วมอย่างมีวิจารณญาณ การเป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง และการรักสิ่งแวดล้อม เจ็ด สมรรถนะการเป็นผู้ประกอบการ ประกอบด้วย การรู้จักและค้นพบตนเอง การจัดการต่อความเปลี่ยนแปลง การมุ่งเน้นผลลัพธ์ การตลาด การจัดการทรัพยากร การเงิน และการบัญชี
จากกระบวนการบ่มเพาะผู้เรียนเพื่อให้เกิดสมรรถนะตามที่กล่าวมา ส่งผลให้โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม มีการปรับรูปแบบการวัดและประเมินผล โดยไม่มีการจัดตารางสอบ แต่เป็นการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง จากสิ่งที่ผู้เรียนได้ปฏิบัติ ซึ่งอยู่ในกระบวนการบ่มเพาะผู้เรียนที่ผ่านการนิเทศ ติดตามทุกสัปดาห์ ซึ่งจะมีการรายงานผลให้ผู้ปกครองทราบ ภาคเรียนละสองครั้งจากการปรับเปลี่ยนรูปแบบทางด้านวิชาการ ส่งผลให้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการปรับเปลี่ยนตาม เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสูตร และกิจกรรมต่างๆ ที่นักเรียนได้ปฏิบัติ โดยอยู่บนพื้นฐานของการสร้างคนที่ฉลาด มีภูมิคุ้มกัน เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลก และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในโลกอนาคต ในทุกสภาวะการ จากการเปลี่ยนแปลงในทุกมิติข้างต้นส่งผลให้ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรากฏผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียนดังนี้ นางสาวพันนมน อริยพงษ์โสพล นักเรียนโรงเรียนแม่ริมวิทยาคม ผ่านเข้ารอบที่สอง ในการแข่งขันภาษาอังกฤษโอลิมปิก สำหรับเยาวชนอายุ หกถึงสิบแปด ปี ครั้งที่แปด เค จี แอล Contest English Olympiad สองพันยี่สิบสอง เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนของประเทศไทย และระดับภูมิภาคเอเชีย รางวัลเหรียญทองสุโดกุม.ปลาย รางวัลเหรียญเงินสุโดกุม.ต้น รางวัลเหรียญเงิน เอ แมท ม.ปลาย รางวัลเหรียญทองแดง เอ แมท ม.ต้น การแข่งขันทักษะทางคณิตศาสตร์ ในโครงการการแข่งขันคณิตศาสตร์วิชาการ ครั้งที่เจ็ด ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง การแข่งขันคลิปวิดีโอเล่าข่าว รางวัลชมเชย ระดับเหรียญเงิน การแข่งขันคลิปวิดีโอเล่านิทาน การแข่งขันทักษะภาษาต่างประเทศที่สอง ณ โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย
รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันวงดนตรี ซี เอ็ม อาร์ ยู Music Competition ส สองพันยี่สิบสอง ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ รางวัลชนะเลิศ English Skit การแสดงละครเวทีตลก ภาษาอังกฤษ รางวัลชมเชย English Skit การแสดงละครเวทีตลกภาษาอังกฤษ การแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษ เนื่องในงาน English Challenge Day ณ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รางวัลระดับเหรียญเงิน การแสดงทางวิทยาศาสตร์ Sci Show รางวัลระดับเหรียญเงิน การประกวดนวัตกรรมหุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติเพื่อการประยุกต์ใช้ รางวัลระดับเหรียญทองแดง การประกวดนวัตกรรมหุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติเพื่อการประยุกต์ใช้ กิจกรรมการแข่งขัน เนื่องในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มหาวิทยาลัยพะเยา รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันทักษะ การวิเคราะห์ และการสื่อสารข้อมูลเชิงสถิติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันทักษะการวิเคราะห์และสื่อสารข้อมูลเชิงสถิติ รางวัลชมเชย การแข่งขัน Sci Talk The Public Health Contest War เป็นการแข่งขันเนื่องในงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันซูโดกุเกมถอดรหัสปริศนาตัวเลข รุ่นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันเกม ไอ คิว Word Up รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันเกม ไอ คิว Word Up รายการ แม็กพลอย Esport Northern Championship ระดับภาคเหนือ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต นายวุฒิพัฒน์ นันติชัย นักเรียนโครงการ Super Genius ม ห้าทับสอง แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์สุขภาพ ผ่านการสอบคัดเลือกเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการ สาขาวิชาฟิสิกส์ค่ายหนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลต่างๆที่นักเรียนได้รับเป็นเพียงส่วนหนึ่งของผลลัพธ์ที่เริ่มปรากฏ สืบเนื่องจากรูปแบบการบ่มเพาะนักเรียนของโรงเรียนแม่ริมวิทยาคม เพื่อให้นักเรียนมีเป้าหมาย เกิดผลลัพธ์ที่ไม่สามารถวัดจากการแข่งขันได้เพียงอย่างเดียว ทั้งนี้การบ่มเพาะนักเรียนโรงเรียนแม่ริมวิทยาคม ได้มีการนำนวัตกรรมของผู้บริหาร ครู และบุคลากรทุกคนมาประยุกต์ใช้ โดยเห็นได้จากรางวัลที่โรงเรียน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรได้รับ เช่น รางวัลระดับเหรียญทอง หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ประจำปีพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประเทศ รางวัลการดำเนินงานพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับยอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนขนาดใหญ่ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเชียงใหม่ รางวัลครุชนคนคุณธรรม และนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหาร โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับประเทศ บุคคลต้นแบบคนดีสีแผ่นดิน บุคคลต้นแบบคนดีสีเชียงใหม่ รางวัลคุณภาพดีเยี่ยม ระดับเหรียญทอง ด้านการจัดการเรียนการสอน Best Practice รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม โอเบก Award ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
และนี่เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถการันตีได้ว่า โรงเรียนแม่ริมวิทยาคมมีการใช้นวัตกรรม และมีบุคลากรคุณภาพ พร้อมจะดูแลบ่มเพาะบุตรหลานของท่าน โรงเรียนแม่ริมวิทยาคมจะทำให้ความฝันของทุกท่านเป็นจริง เพราะเราจะไม่ละทิ้งความพยายามให้สมกับความไว้วางใจของผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานเข้ามาบ่มเพาะสมรรถนะ ณ โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม